กราบเรียนท่านผู้บริหารของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ ผู้บริหารของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายมัธยม กราบเรียนท่าน คณาจารย์และก็ผู้ปกครองแขกผู้มีเกียรติและสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ เดียนเองรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นเกียรติได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการ Final Project ครั้งที่ 3 ในวันนี้ การจัดงานครั้งนี้เป็นการ แสดงดนตรีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในโครงการเตรียมอุดมดนตรี ซึ่งนักเรียนได้ ฝึกประสบการณ์เหล่านี้มาเป็นเวลา 3 ปีเต็มนะคะ นอกจากจะได้ชมการแสดงของนักเรียนแล้ว ยังได้ทราบถึงที่มาและก็องค์ความรู้ ซึ่งเป็นแนวทางสำหรับ <coughs> นักเรียนรุ่นน้อง และผู้ที่สนใจที่ต้องการศึกษาในหลักสูตรเตรียมอุดมดนตรี เพื่อนำไปพัฒนาฝีมือสู่ความเป็นเลิศทางด้านดนตรี โดยส่วนตัวแล้ว ข้าพเจ้ามีความตระหนักถึงคุณค่าของหลักสูตรเตรียมอุดมดนตรี เพราะเป็นผลงานศิลปะ ที่มนุษย์ยอมรับร่วมกันว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้สะสมความคิดสะท้อนออกมาให้เห็นถึงคุณค่าถึงคุณภาพและประสบการณ์ที่มีประโยชน์ แสดงถึงศิลปวัฒนธรรมที่ดีงาม และมีความเป็นสุนทรียภาพที่สามารถสัมผัสได้ ด้วยความรู้สึกนึกคิดและยังแสดงถึงเอกลักษณ์มรดกทางวัฒนธรรมที่ดีงามของมนุษยชาติ อย่างไรก็ตามการจัดงาน Final Year Project ครั้งที่ 3 ในวันนี้ ถือได้ว่าเป็นการจัดมวลประสบการณ์เพื่อที่จะสามารถพัฒนาตนเองของนักเรียนไปสู่ความเป็นเลิศของผู้นำความรู้อย่างแท้จริงและสามารถนำความรู้ที่ได้จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ไปพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นนักดนตรีมืออาชีพต่อไป ในการนี้ต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจากทั้งวิทยาลัยดุริยางคศิลป์โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายมัธยมคณาจารย์ของหมวดศิลปะนะคะแล้วก็นักเรียน ทุกคนที่มีส่วนร่วม รวมถึงผู้ที่มาเป็นกำลังใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มีท่านผู้ปกครองของนักเรียนทั้ง 3 ระดับม.4 ม.5 และม.6 ซึ่งจริงๆตอนนี้เรามีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 44 คนได้มาเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจให้นักเรียนได้แสดง ฝีมืออันหนึ่งซึ่งที่เขาพยายามรวบรวมแล้วก็เห็นถึงศักยภาพของตัวเขาเองจริงๆนะคะหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่บกพร่องตัวดิฉันเองในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยอีกสักครู่หนึ่งท่านคณบดีก็คงจะตามมาดูผลงานเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ก็ขอ มอบให้นักเรียนเตรียมอุดมดนตรีทั้งหมดและขอเป็นกำลังใจให้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลโลกแล้วเนียนขอเปิดงานโครงการ Final Year Project ครั้งที่ 3 และขออำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ กราบขอบพระคุณค่ะ